เออ ไฮดีเลย์ยังบอนี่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  ไฮดีเลย์หรือยัง ไฮดีเลย์หรือยัง หายหรือยัง เอิม หายหรือยัง ว่าไม่หายไอ้เหี้ย ไม่หาย ไม่หายเย้ย ไม่หายว่ะ ทำไมดีวะไม่หายดีเลยเลยว่ะ stream อ่ะ ไอ้เหี้ย เหี้ย stream ไม่หายดีเลยเลยว่ะสสสัต สัต ไอ้ไอ้สัต ไอ้สัต stream delay มาก มากเลย delay มากเลย delay จัง delay จัง stream มา stream มา stream มา delay จัง delay ปะ delay จัง stream อะ หมดทางหมดหนทางที่จะแก่แล้ว จบละกู delay delay มาก delay มาก delay มาก อ่ะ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 เออเออมึงช่วยกูดิ สัตว์เต็มหน้าแล้ว stream delay อ่ะไม่รู้จะยังไงแล้ว โมโหว่ะ แม่ง ดูของใครมา YouTube ดูของใครมาแม่ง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 ก็ไม่หายสักกะที แม่งเอ้ย เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ อืม อืม จบละกู ดีเลย์นานมากเลยอะ เมื่อกี้ยังไม่ดีเลย์เท่านี้เลยใช่ไหม อันนี้อันนี้เปิดมาดีเลย์ดีเลย์มากกว่าเดิมเลย เป็นไรเนี่ย อ๋อฮะ ลูกกูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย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  ไม่เต็มหน้าไปเร็วผมเปิดกูเปิดเองเพื่อน หลบ เลยครับดีเลยนานมาก นานมาก นานมากรอจนแก่แล้วเนี่ย แม่ง เปิด ตัวเปิดพระรามเจ็ด กูจะตายละ กูตาย กูตาย มาตาฟากา เกือน เกือน ต่อยอ่ะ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  อืมดีเลยโคตรนานกูพูดจริงดีเลยโคตร อ้าวใส่ใส่สุคุนะกันแล้วเหรอ ที่นี่ อือหือ อือหือ โอ้ยสุคุนะ มึงแรงชิบหายเลย โอ้ยสุกุนะ มึงแค้นกูปะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ย เฮ้ยเจ้า เรียบร้อยก็ไม่ตายว่ะเอาก็ไม่ตายเหมือนเดิม แต่เกือบตายนะ ปัง กูตายกูตาย หลบ หลบทัน หลบทันอยู่หลบทันอยู่ นี่คาเมคาเมห้า เรียบร้อยแตก แตกเต็มหน้า แท็กเอ้ย double ซูคุนะ ว้าว อืม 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 แป๊บหนึ่งปรับแป๊บหนึ่ง สี่